ลาศสำเริงนะคะ จากเด็กหญิงพิมพ์ลพัฒน์เพชรศรีจันทร์น้องณดา เด็กหญิงทิติชยาขันสิงหาน้อง BBJ ค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องน่าจะพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญรับชมระบำไกรราชสำเริงได้เลยค่ะ ปรบมือดังๆให้กับน้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาบอกส่งผิดครับ